สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ช่องนี้แบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรามาดูกันเลยว่าดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ทั้งของคนมีคู่และของคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เก้าดาบ ใบที่สอง สองคทาค่ะ The Fool Judgment ค่ะ The Magician ราชินีถือถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้า ห้าดาบ แปดคทา และไพ่ใบสุดท้าย ไพ่สิบดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงเดือนนี้ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะ ไพ่เก้าดาบ ดูสำหรับคนที่มีคู่กันก่อนนะคะ เก้าดาบสำหรับคนที่มีคู่ เครียด ทุกข์ วิตกกังวล นอนไม่หลับนะคะ ปวดหัวนะคะ คุณอาจจะมีอาการปวดหัวบ่อยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ คิดมากนะคะ เครียดเพราะอะไร เครียดเพราะคุณอาจจะได้รับข่าวนะคะ Judgment Judgment จะเป็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณได้รับรู้เข้ามานะคะ อ่า แล้วทำให้คุณทะเลาะกับคู่ เกิดความไม่เข้าใจกัน มีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ ห้าดาบจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขายิ้ม เหมือนความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากเกินไป ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณน่ะ ที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป จนไม่ฟังความ ความเห็นของอีกคนหนึ่ง ไม่ ไม่ ไม่สนใจว่าสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของอีกคนนึงเขาจะรู้สึกอย่างไร คุณพูดอะไรไปไม่ได้แคร์ หรือคู่ของคุณเขาพูดอะไรแล้วเขาไม่ได้แคร์คุณ รู้สึกว่าเขาไม่ได้แคร์คุณนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเกิดปัญหาจากมีคนคนอื่นมาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเหตุการณ์ไม่ได้เกิดเกิดขึ้นกับการที่คุณสองคนมาทะเลาะกันเองนะคะ มันจะมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาด้วย อาจจะเป็นมือที่สาม หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวที่มาสร้างความปั่นป่วนให้กับคุณณตอนนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยไพ่ The Fool นะคะ คนมีคู่ที่กำลังคุยคุยกันอยู่ รู้สึกว่าคู่ของคุณเขา ดูไม่ค่อยจริงจังนะคะ เขาไม่ได้มองถึงอนาคตร่วมกันเลย เขามีอิสระของเขา เขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ เหตุการณ์อาจจะสลับกันก็ได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ตอนเนี้ย อาจจะมีสภาวะอารมณ์ที่อยากจะมีความเป็นส่วนตัว อยากจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะสูงนะคะ ไพ่ The Fool แปดคทานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันพัฒนามาอย่างรวดเร็วอ่ะรู้สึกว่ามันก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะที่ผ่านมาอ่าและไพ่ Queen of Cup เนี่ย บอกว่าสภาวะอารมณ์ของคุณในตอนนี้รู้สึกว่าคุณกำลังพิจารณานะคะผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ อยู่ท่ามกลาง คลื่นน้ำที่มันไม่สงบเหมือนในจิตใจของคุณอ่ะค่อนข้างที่จะว้าวุ่นนะคะผู้หญิงคนนี้ก้มลงมองในถ้วย มองถ้วยที่เขาถืออยู่อ่ะรู้สึกว่าเขากังวลใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเขากำลังคิดพิจารณาสิ่งที่เขาทำอ่ะเขารู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วอ่ะแต่เขาก็ยังคิดมากเขาก็ยังกังวลนะคะหลายๆคนนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะคุยกับชาวต่างชาตินะคะสองคทานะคะ อาจจะคุยออนไลน์คุยกับคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาเลยนะคะ Page of Wands นะคะเด็กถือไม้เท้าเนี่ยหลายคู่หลายคนกำลัง เหมือน เพิ่งจะเจออ่ะเพิ่งจะเจอแต่คุณคุณพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลนะคะคุณรู้สึกว่าคุณ ผูกพันกับคนคนนี้มาก The Magician นะคะการเข้ามาของเขาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเชื่อในคำพูดเขาคุณเชื่อมั่นในตัวเขาไว้ใจในตัวเขาแต่สุดท้ายแล้วอ่ะสิบดาบมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอ่ะเกิดปัญหาขึ้น เกิดสถานการณ์ที่ อาจจะเกิดการหักหลังการทำอะไร ลับหลังคุณนะคะทำให้คุณเจ็บปวดนะคะเป็นสิบดาบที่นอนโดนดาบทิ่มแทงอะโดนทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะนะคะ ขอดูไพ่ ขยายหน่อยนะคะ Judgment คือเรื่องราวของอะไรที่ทำให้คุณเครียดทำให้คุณปวดหัวเป็นเก้าดาบตอนนี้คะ Judgment การได้ข่าวค่ะการได้ข่าวมาจากทางไกลความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันนะคะ Judgment ได้ข่าวมานะคะอาจจะไปรับรู้อะไรบางอย่างผ่านโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ อ่า Judgment น่ะมันเป็น เรื่องราวของ The Devil เข้ามาค่ะจะเป็นความรักความผูกพันที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าเป็นพันธนาการที่คุณไม่สามารถตัดเขาไปได้ถึงแม้ว่า The Devil มันจะมาพร้อมกับไพ่สิบดาบเนี่ยมันมันมาทิ่มแทงตัวคุณอ่ะคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณตัดเขาไม่ได้นะคะ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆท่านอาจจะเกิดการเลิกลาอาจจะเกิดความ นิ่งอะในความสัมพันธ์นะคะเขาคนนั้น จากคุณไปนะคะแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณตัดเขาไม่ขาดนะคะ ขอดูไพ่ The Magician นะคะ ขยาย The Magician สามดาบ อ่า การที่เขาพูดนะคะ การที่เขาให้ความหวังคุณนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เออ คำพูดของเขาอ่ะ มันเชื่อไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าทำไมไม่เชื่อใจเขาล่ะ ทำไม ทำไมนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็เกิดขึ้นจริงๆ สามดาบ มันเป็นเรื่องราวที่การทร- ทรยศการหักหลังนะคะ เออ เป็นเรื่องที่ไม่น่าไว้วางใจนะคะ ทำไมมีไพ่ The Fool ขึ้นมา ขอดูไพ่ขยาย The Fool นะคะ หลายคน คุณอยากจะหนีไปจากจุดนี้อ่ะ ห้าเหรียญ คุณไม่อยากตกอยู่ในสภาวะที่ถูกทอดทิ้ง ไม่อยากจะไปยึดติดกับอะไรเก่าๆที่มัน มันเจ็บช้ำอะค่ะ คุณอยากจะดึงตัวเองออกมานะคะ ไพ่ The Fool ต่อมาเรามาดูสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของคู่นะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ตอนนี้เขารู้สึกอะไรอยู่ สภาวะอารมณ์เขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ สองดาบค่ะ หนึ่งดาบ สิบคทา The Tower เอาละค่ะ มาดูกัน The Tower สภาวะอารมณ์เหมือนกระทบกระเทือนใจอย่างหนักอะ เกิดอะไรขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆ ตึกพังขึ้นมา สิบคทาไพ่แห่งความเหนื่อย สภาวะอารมณ์เขาตอนนี้เขารู้สึกเขาเหนื่อยนะ แบกรับกับภาวะอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามานะคะ เหนื่อยที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ เหนื่อย หรือเขาจะเหนื่อยกับการงานของเขาก็ได้ เหนื่อยที่เขาต้องมีภาระในเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะหนัก หนึ่งดาบเขารู้สึกว่าเขาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขายังลังเลใจนะคะ สองดาบยังเลือกไม่ได้เลยนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้ หรือเหตุการณ์อาจจะเกิดสลับกันก็ได้นะคะสองดาบเนี่ยเขายังลังเลใจ เขายังสับสน ยังว้าวุ่นใจ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเลือกทางไหน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะต้องเลือกล่ะค่ะ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งดาบเข้ามา คือเขา เขาก็รู้แหละค่ะว่าเขาจะต้องตัดสินใจนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ ในเดือนเมษายนนี้ ขอโทษค่ะ สิบถ้วยนะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ หกคทาเอาละค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันก็ยังอยู่เป็นครอบครัว ใครที่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ไพ่พระ ไพ่ The Hierophant มาบอกว่า ถ้าคุณเชื่อในความถูกต้องอะ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็คุณเป็นฝ่ายที่ถูกมาตลอดอะ คุณจะได้รับความ ความเมตตา คุณจะได้รับสิ่งที่ ที่ดีๆอะค่ะ คุณทำดีมาตลอด แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน หกคทานะคะ อ่า เขาอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะมีการสื่อสาร อาจจะมีการติดต่อเข้ามานะคะ หลายคู่หลายคนที่อยู่ดีๆคนรักหายไปนะคะ ตัดขาดนะคะ เงียบหายไป หลายๆคนยังรอคอยค่ะ สองคทา เหมือนคุณรอคอยข่าวจากเขาอะ อยู่ดีเขาหายไปเลยนะคะ ไม่รู้เขาหายไปไหน อ่า แล้วคุณจะได้รับข่าวนะคะ ไพ่สรุปหกคทา ยังไงคุณก็จะได้รับชัยชนะ คุณรอคอยสิ่งที่ดีๆ คุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ต่อมาเรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้าง ไพ่สำหรับคนโสดเนี่ย เก้าดาบ สิบดาบ เครียด นอนไม่หลับ ทุกข์ใจ ยังคิดกับเรื่องเดิมๆ คนเดิมๆ ถึงแม้ว่าจะมี The Magician คนนี้เข้ามานะคะ เข้ามาพูดคุย เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ คุณยังไม่หันหน้ามามองเขาเลยอะค่ะ คนโสด สภาวะอารมณ์คุณอยู่แบบ อยู่กับความทุกข์อะ อ่า ห้าดาบเนี่ย เรื่องราวเก่าๆที่มันยัง มันยังทำให้คุณสับสน The Fool คุณก็ยังอยากจะมีอิสระของคุณอยู่ ไม่อยากจะเอาตัวเองไปผูกมัดกับใครนะคะ คนโสดหลายๆท่านกำลังคุย คุยกับชาวต่างชาตินะคะ สองคทา เออ เหมือนยังติดต่อกับชาวต่างชาติ เพจอวอนเนี่ย เออ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยในช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ อาจจะเป็นคนธาตุไฟ ชาวลัคนาราศีสิงห์ เมษ และราศีธนูนะคะ ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ คนคนนี้เขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ มาดูไพ่แนวโน้มสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปในทิศทางไหน มีเกณฑ์จะเปิดใจให้กับใครไหมนะคะ ดูไพ่สำหรับคนโสด สี่คทาค่ะ The Fool เจ็ดเหรียญ คนโสดนะคะ เดือนนี้ ถึงแม้ว่าคุณ คุณอยากจะมีใครสักคนที่สร้างความมั่นคงนะคะ สี่คทาหมายถึงการตกลงปรงใจถึงขั้นแต่งงานค่ะ ความเป็นครอบครัวนะคะ แต่คุณก็เลือกนะคะ ในช่วงเนี้ย ถึงแม้ว่าคุณ คุณ ความหวังของคุณอะ คุณอยากจะถึงขั้นที่ว่าใครเข้ามาสักคนเนี่ย ต้องมองถึงอนาคต ต้องมองถึงความมั่นคง ต้องมองถึงการเป็นครอบครัว แต่ในช่วงเนี้ยคุณยังรู้สึกว่าเป็น The Fool อะค่ะ ยังไม่อยากจะยึดติดอะไรมากมายนะ ก็คุยคุยไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะพิจารณา ค่อนข้างที่จะเลือกเยอะด้วย เจ็ดเหรียญนะคะ ต้องมองนะคะ ถึงอนาคต มองถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหน แต่คุณก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปิดกั้นซะทีเดียว The Fool ก็ลอง ลองคบคบ ลองพูดคุยดูนะคะ ลองศึกษากันดูนะคะ สำหรับคนโสด ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณและสวัสดีค่ะ